กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงที่สองนะครับเรายังอยู่กับผู้นำ ของบริษัท นิว เค ซี ไลฟ์ ทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นผู้นำมาจากปักธงชัยนะครับเป็นทีมงานของทางด้านครูน้อยคุณ สุทธินันท์ปิ่นนาคนะครับมาถามทางด้านคุณชนิดาภาบ้างนะครับ
ค่ะ
เราจะมีการช่วยเหลือ เป็นทีม กับทางทีมงานอย่างพี่เอื้อหรือครูน้อยยังไงบ้างครับ ปิ้งหมูส่งเป็นกำลังเสบียงให้หรือยังไงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับ
ขอให้โทรมาค่ะ
อืมครับนี่คือ
จัดเต็มเลยค่ะ
เราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกด้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เราเราร่วมมือกัน
ครับผม มีอะไรขาดเหลือช่วยเกื้อกูลเกื้อกูลกัน
ขอ ใช่ใช่ค่ะ ขอให้ลูกค้าโทรมาในตามเบอร์โทรที่อยู่ข้างล่างนะคะ
อืมครับ
ติดต่อเข้ามา
ครับผม
ยินดี ช่วยเหลือตลอดคือแนะนำทางสื่อสินค้าเราตอบโจทย์อยู่แล้วอย่างนี้ก็อาจารย์น้อยก็เป็นผู้
อืม ครับ อืม เป็นแม่ทัพใหญ่ในในการ
แม่ทัพ แม่ ผู้นำอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ครับผม ครับผม
ค่ะ
เขาเรียกว่า
ครับ
เขาเรียกว่า
กองกองทัพเดินด้วยท้อง
อืม
ใช
อืม
ท้
่
ครับ
องอิ่มสมองก็แล่น
แสดงว่ามีการจัดวางระบบจัดวาง
ใช่
ค่ะ
ระบบกันไว้อย่างดีเลย
ค่ะ
จ้ะ
ในการที่จะช่วยเหลือทีมงานเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะไม่รู้จักถึงจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ดูรายการอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โทรมาหาทางนี้ก็จะเหมือนอยู่ในทีมงานของทางด้านครูน้อย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
อยู่ตรงไหนไม่ว่าอยู่ตรงไหนขอให้โทรมาค่ะ
ครับอืม
ยินดีต้อนรับเต็มร้อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมากน้อยขนาดไหนครับพี่เอื้อก่อนครับ
อ๋อพี่เอ้ยก็ประสบความสำเร็จมาถือว่าระยะหนึ่ง
ครับ
ได้ได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะก็ได้รถยนต์คันหนึ่งนะคะได้ไปเที่ยวเมืองนอกฮ่องกงมาเก๊า
ครับ อ่าครับ อืมครับ
ค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ
ก็ผ่านผ่านตรงนั้นมา ทางด้านพี่ชนิดาภาล่ะครับเคยประสบความสำเร็จสูงสุดถึงขั้นไหนครับ
ไม่ถึงของคุณเอื้อยหรอกค่ะ
ครับผม
ก็เป็นต่อลงมาจากคุณเอื้อยนิดนึง
อืม
พอดีเรามันยังไม่ใช่ยังไม่สำเร็จถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้
ก็ยังไม่ยังไม่สำเร็จ อืมครับ
คือมันไม่ต้องพูดถึงกันแล้วกันเนาะมันผ่านไปแล้วเฮือผ่านไปเอามาเริ่มต้นใหม่ใน
ครับ ครับผม
ดีคิวเซไลท์ดีกว่า
New เคซี ครับ อ่าครับ
เต็มร้อยดีกว่า
แล้วมั่นใจยังไงกับกับ
มั่นใจ
New เค ซี ไลฟ์ ว่าจะทำให้ทางด้าน คุณพี่ชนิดาภานี่ประสบความสำเร็จ
มั่นใจสินค้าตอบโจทย์ได้ค่ะ
อืมสินค้าตอบโจทย์ได้คือราคาจับต้องได้
ค่ะคือแม่ ผู้นำคือครูน้อยก็แข็งแกร่งพอเราจะเห็นตัวอย่างขึ้นได้
ครับ อืม
มีลูกค้าโทรมาติดต่อทางสื่อคือมั่นใจที่บริษัท เข้าอบรมในค่ะ
จังหวะดีด้วยนะครับเนี่ยมาช่วง
เข้าอบรมในห้องก็คือก็มาครั้งแรกด้วยค่ะนี่มาออกรายการครั้งแรกนะคะเนี่ย
แรกๆคนแรกๆด้วย ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณครูน้อยมากๆเลยที่มาวันนี้
ครับ ครับผมทางด้าน
ค่ะ
พี่เอ้ยบ้างเลยครับ
ค่ะ
มั่นใจขนาดไหนว่า New เค
โอ้โหเมื่อเมื่อ
ซี Life จะอยู่ยืนยาวจนทำให้เราประสบความสำเร็จ
เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยมั่นใจแค่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เกินร้อย
เมื่อก่อนยัง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เกินร้อย
เกินร้อยค่ะ
เพราะอะไรครับปัจจัย
จริงๆส่วนประกอบสำคัญก็คือพี่อ้อยชอบตัว บี วัน กับสบู่นะคะสินค้า
สินค้าอ่า ครับ
แล้วทีนี้มาเกษตรเข้ามาอีกนะคะเกษตรเข้ามาอีก
อ่าครับ
โอ้โหตรงนี้ตัว
ใช่
ฆ่าหญ้าใช่ไหม
อืมครับ
สองวันตายอย่างเงี้ย โอ้โห พี่เอ้ยชอบมากเลย และอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
พี่เอ้ยก็มีร้าน ร้านขายปุ๋ย ขายเคมีทุกอย่างอยู่แล้ว
อ่าอ่าครับ
มันเข้าทางไปหมดเลย
อืมครับ
ถือว่ามั่น
เหมือนเตรียมไว้รอ
ใช่ <laughs> ถือว่าถือว่ามั่นใจได้เกินร้อย
ครับ
ร้อยจริงๆนะคะว่า
อืม
ชอบหญ้าตายนะไม่ชอบ
เราต้องอยู่กับบริษัท
ครับ
คนตายนะ
นิวเคซีไลฟ์เนี่ย
ครับผม
นานแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับแล้วคราวนี้ในตัวของบริษัทแล้วฮะ
ค่ะ
สินค้าตอบโจทย์สินค้าดีแล้วตัวบริษัทคราวนี้มั่นใจมากน้อยขนาดไหน
ยิ่งผู้บริหารยิ่งมั่นใจมากค่ะ คือให้คำแนะนำปรึกษาโทรได้ตลอด
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ก็ยังเคยโทรมาถามนะ สี่ทุ่ม หกทุ่ม
อืมครับ
ตอบได้หมดเลย มั่นใจมาก <laughs>
ตอบได้หมดเลยใช่ไหมครับสี่ทุ่มสี่ทุ่มหกทุ่มยังตอบอยู่เลย
เพราะว่า ใช่เพราะว่าพี่เอ้ยจัดรายการ
ครับผม
สี่ทุ่มใช่ไหมออกมาพอแล้วก็มีลูกค้าโทรถาม เอ๊ะ ตัวนี้มันใช้ยังไงแบบไหน
อืม
พี่เอ้ยก็โทรหาผู้บริหารเลยโอ้โหท่านดีมากๆนะคะ
อ่าครับ อืมยังยังตอบคำถามอยู่อีก
ค่ะ ยังตอบคำถามอีกถือว่าบริษัท
อืม
นิว เค ซี ไลฟ์ เนี่ย ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างจริงๆ โดยเฉพาะผู้บริหารนะคะถ้าบริษัทอื่นเนี่ยคือสองทุ่มไปแล้วไม่รับโทรศัพท์แล้ว
อืม อืม ครับ
ใช่
นะคะ
ปิด
ก็
อืม
เลย
ถือว่าโอเคค่ะ มั่นใจเกินร้อย
<laughs> ครับ ครับคือตอนนี้เหมือนองค์ประกอบครบถ้วนแล้วตอนนี้บริษัท
ค่ะ
New เค ซี Life มีการจับมือกับบริษัท เอ็ม มอ ซึ่งเป็นบริษัทที่บริหารงานทางด้านเวลาของสื่อครบวงจรคราวนี้เหมือนติดอาวุธให้กับเราแล้ว
ค่ะ โอ้โห เนาะ
เราคราวนี้เราคิดว่าจะขยายตลาดมากได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ง่ายมากเลย ง่ายมากเลยหนึ่งก็มีทีวี สองหนังสือพิมพ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
สามวิทยุอีก แล้วพี่เอ้ยยิ่งถนัดวิทยุอีก
มีวิทยุชุมชนเข้ามาอีก
ใช่
ใช่โอ้โห
ครับ
ตอนนี้เนาะ ไม่รู้จะเอาเงินไว้ที่ไหน
อืม อืม
เป็นความภูมิใจมากเลยค่ะ
มองขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ มองเห็นขนาดนั้นเลย
ครับ
แต่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วแหละ
อืมครับ
จะเปิดร้านใหม่อีกสักร้าน กับบริษัท นิว เค ซี ไลฟ์ นี่แหละ
วางเป้าไว้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับกี่ปีครับจะเปิดเนี่ยอีกสามปีหรือสี่ปีหรือห้าปี
อีกที่หนึ่งใช่แล้วค่ะ ขอ ขอปีหนึ่งเนาะ
โอ้โห
ขอแค่ปีเดียวอย่างช้า
ขอปีหนึ่งใช่ไหมแต่ทาง New เค ซี Life เขามีโครงการ Fast Track นะครับสามเดือนแสนตรงเนี้ย
ค่ะ อ๋อ
สองเดือนก็ได้แล้วมั้งครับ
เนาะ
ครับผม
<laughs> ขอเป็นว่าตั้งเป็นระยะยาวไว้ก่อน
ครับ อ่าครับอืม
นะ ปีหนึ่งนะคะ
อ่าขอปีหนึ่งจะเปิดร้านใหม่อีกเป็นร้านอะไรครับเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็ ร้านเกี่ยวกับเกษตรนี่แหละค่ะ ขายปุ๋ยขายยาแต่ว่าเป็นสองสาขาเป็นสาขาที่สองนะคะ
อืม อืมวางแผนวางแผนรองรับไว้ขนาดนั้นเลยจากบริษัท
ใช่แล้ว
New เค ซี Life ตรงนี้
ค่ะ ต้องเอาให้ได้
ครับ
เราต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้
ครับ
เราก็มีพลังที่จะทำนะคะ
อ่า ครับทางด้านพี่ชนิดาภาแล้วครับวางเป้าหมายอะไรไว้รถเข็นหมูปิ้นอีกสองคันอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่เอาค่ะ
หรือ
อยากได้
ขออะไร
Fortuner ค่ะ
ฟอร์จูเนอร์
จะเอาให้ได้คือ ก็
ในปีนี้ในปีนี้เลยนะฮะ
ขอเวลาปีนี้แหละปีห้าแปดนี่แหละค่ะ
อืมครับผม
อยากได้ อยากได้มาฝันมามาก คือ อยากเจอความฝัน อยากฝันเป็นจริงนะคะ ถึงตัดสินใจมากับครูน้อยอะค่ะ
ครับ มั่นใจขนาดนั้นเลยฟอร์จูเนอร์ฉันต้องได้กับ New เค
มั่นใจขนาดนั้นนะคะ จ้ะ
ซี Life
ใช่ค่ะ
ถือว่าจังหวะดีจังหวะหมอมาช่วงแรกๆ
ค่ะ
ในช่วงที่แบบว่ากำลังกำลังวางทีมกำลังวางฟอร์มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อื้อหือเรียกว่าจังหวะดีทั้งคู่เลยนะครับสำหรับอ่าคุณลำพึงแล้วก็คุณชนิดาภาในการเข้าร่วมงานกับ
ค่ะ ค่ะ
New เค ซี Life ในครั้งนี้นะครับ
อยู่เคซีไลท์ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้กลับไปตรงนี้มีการวางแผนงานกับทีมงานยังไงบ้างครับทางด้านพี่เอ้ยก่อนครับ
อ๋อพี่เอ้ก็วางระบบแล้วนะคะว่าจะชวนคือสายงานนะคะเข้าประชุมกันอาจจะไม่แน่ให้คุณน้อย
ครับ ครับ อืมครับ meeting
ใช่ให้คุณน้อยที่บ้านคุณน้อยค่ะ
อ๋อครับคือมีการวางวางงานกันไว้เบ็ดเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะมีการ meeting กัน
ค่ะ
ครับทางด้านพี่ชนิดาภาแล้วครับคือเข้าร่วมทีมงาน
พี่ก็จะโทรสื่อเข้าสื่อเข้าร่วมทีมงานแล้วก็จะหาโทรหาคุณน้อย
ครับผม
ว่าเรามีเพื่อนอยู่ตรงไหน
อืม
เราออกสื่อแล้วอย่างนี้เพื่อนเราต้องโทรหาลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้จักกับเราแล้ววันนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอในใจคิดไว้แล้ววางแผนไว้แล้วเต็มร้อยของนิว
ครับ อืม อืมครับ
เคซีไลเนี่ย
อืม อืมคือเอ่อทางทีมงานเนี่ยเขาจะจะเดินกันเป็นทีมใช่ไหม
มั่นใจอยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในการเปิดตลาดแล้วคราวนี้มี
ใช่ค่ะ
นิว เค ซี ไลฟ์ ก็ว่ามีทฤษฎีใหม่ทฤษฎีคู่ขนาน
อืม
ค่ะ
หนึ่งคือในเรื่องของการ meeting อย่างที่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าพี่เอ้ยบอก
ค่ะ
สองคือในเรื่องของการดึงสื่อวิทยุชุมชน
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาร่วมด้วยตรงนี้จะช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหนครับพี่เอ้ยครับ
ค่ะ
ตรงตรงนี้ช่วยเยอะมากเลย
ครับผม
หลังจากที่เราเขาเรียกอะไรไม่รู้จะไปพูดตรงไหนอะไร
อ่า
ใช่
ใครจะฟังเราบ้างก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่
อ่าครับ ครับผม
เออ
อืม
ทีนี้คือเป้าหมายมันชัดเจน
อ่าครับ
ค่ะ คือคือหนึ่งตอนนี้สื่อทีวีนะคะทีวีหนังสือพิมพ์ก็ออกมาเห็นแล้ววิทยุก็มาแล้ว
ครับผม อ่า อันนี้ของจริงนะออกสื่อระดม
ใช่แล้วทีนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ขนาดนี้
ทีนี้ทีมงานของพี่ใหญ่นี่รู้สึกว่าก็ดีเจเข้ามาเยอะ
อ่าครับ
อืมนะคะก็กะว่าเอาดีเจอำเภอปัก <laughs> ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ดีเจเป็นพวกของเราแล้วไม่ได้ขายแข่งกันแล้วว่ากันนะครับ ก่อนหน้านี้ขายแข่งกัน
ใช่
เรียกว่าค่ายของค่ายนู้นทีของค่ายนี้ที
ใช่
ใช่
แต่ตอนนี้ดึงมาเป็นพวกฉันแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้เราสามารถจับมือกัน
ใช่
อืมครับผนึกกำลังครับผม
อย่างที่พี่ได้บอกนะคะเราเดินคนเดียวไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเราไปเป็นกลุ่มเนี่ยสามารถไปได้แน่นอน
อืม อืมยิ่งยิ่งกลุ่มใหญ่ทีมงานเป๊ะอย่างนี้นี่
นะคะแล้วก็ ใช่
เรียกว่าน่ากลัวมากเลยครับสองสามเดือนที่จะถึงเนี่ย
ใช่อย่างที่แผนของบริษัทออกมาใหม่เนี่ย
อ่าครับฟาสแท็กตรงนั้น
เนาะ รับรองใช่ค่ะ
ครับผมอ่าทั้งคู่น่าจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายอยากให้ทั้งคู่ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับทางด้านพี่เอ้ยก่อนครับ
ค่ะก็ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยู่อำเภอใกล้เคียงนะคะไม่รู้จะโทรไปทางไหนไปปรึกษาใครนะคะโทรมาที่เบอร์โทรนี้ได้นะคะกับพี่เอื้อยนะคะอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะคะยินดีให้คำแนะนำปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ครับทางด้านพี่ชนิดาภานะฮะหลังจากนี้ไป Fortuner
ฟอร์จูเนอร์อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
พอดีอยากเชิญชวนเพื่อนฝูงที่ดูรายการอยู่นะคะเราไปออก สื่ออยากให้โทรหาเบอร์ตรงข้างหน้าละค่ะ ติดต่อได้เลย ให้เราไปช่วยตรงไหน ให้เราไปหาอยู่ตรงไหนแนะนำว่าทำยังไงไปออกรายการก็ฟรีสมัครก็ฟรีอะไรอย่างนี้ ติดต่อเราได้เลยค่ะ เพื่อนฝูงที่ดูรายการอยู่อำเภอปักธงชัยเหมือนกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ <laughs> ครับนี่แหละครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือแนวคิดดีๆจากทั้งสองท่านนะครับซึ่งเป็นผู้นำที่เรียกว่าเข้ามาร่วมกับ New เค ซี Life ในยุคแรกๆยุคที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวงการธุรกิจเครือข่ายนะครับโดยทางบริษัท New เค ซี Life นะครับได้มีการใช้อาวุธในเรื่องของสื่อทีวีดาวเทียมแล้วก็วิทยุชุมชนเคเบิลทีวีและก็เหล่าดีเจต่างๆเข้ามาร่วมผนึกกำลังกันในการขยายตลาดเพื่อเข้าสู่รากหญ้าให้มากที่สุดนะครับโดยเป็นการกระจายรายได้ให้ถึงมือรากหญ้าผ่านผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าหลักร้อยไม่ถึงพันนะครับเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคทุกท่านได้มีการซื้อกินซื้อใช้นะครับครับซึ่งวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยครับนั่นก็คือคุณลำพึงและก็คุณชนิดาภา ชนิดาภานะครับที่ให้เกียรติร่วมรายการกับเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการกล้าท้ารวยได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ